Change our life
Yeah.
มาคัดอ่ะคัดคัดไปลูก
ลีเดียได้เมลจาก Board of Pharmacy ก็น่าจะเป็นเอกสารสำคัญ ไม่รู้เอกสารสำคัญอะไร แต่ว่ามันอาจจะสำคัญถึงขนาดเปลี่ยนชีวิตได้เลย
ตื่นเต้น
<coughs> What is that?
แข็งแข็งอ่ะ
What is that? Is that a card?
เปียกด้วยอ่ะ
Yeah. That's because my hand.
อ่านไม่เข้าใจมึนหัว
เขาเขียนว่าไง
Dear Licensee แปลว่าเราเป็นผู้ได้ license แล้ว
โอ้ทำงานบริษัทได้แล้ว Pharmatech ได้ละ
ใช่ค่ะ
โอ้
Dear Licensees, the California State Board of Pharmacy encourages you to visit the board's website to take part in a survey that collects information on the healthcare workforce employment and educational data trends for California.
ให้ทำ survey ไม่ใช่เอกสารสำคัญ
สองอย่างอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ว่า อ๋อ ข้อมูลการต่ออายุ
ว่า
มันสำคัญนะ
สรุปว่าได้ license
ก็เป็น Dear Licensees ไง
ถึงเมื่อไหร่ license ถึงเมื่อไหร่ license ถึงเมื่อไหร่
2 ปี
2 ปี
ใช่
ก็ถือว่าเป็นบุคคลผู้
มีใบประกอบวิชาชีพเรียบร้อยแล้ว
มีประสิทธิภาพ แล้ว ใบที่สองในอเมริกา ใช่ไหม
ใช่
เย้
ใบที่3จะเกิดขึ้น
อีก2 ปี
31 สิงหาคมนี้
อ๋อ
คือ license ทั้งประเทศ
ว้าว
มาจากการอ่านหนังสือสอบของเรา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม